ในชีวิตครอบครัวมาเจอกันสงกรานต์เนี่ยใครมีเนื้อติดบ้านอยู่แล้วก็ทำแบบเราได้เลยนะ
ใช่
สิบสอง สิบห้าสิบสี่พอนะ
อืม เดี๋ยวค่อยเอาไปแทงหวย
หนึ่งสี่
อืมตามจริงอันนี้มันทนไฟได้เท่าไหร่นะ
สองร้อยยี่สิบองศาซี
ไม่ทนนะกูร้อยยี่สิบกูก็ร้อนตายหาละมือ
มีครูมีครู
กูหน่อยดิ
วางตรงกลางสวยๆหน่อย
นี่เลยเนื้อผัดใบโหระพา
เนื้อผัดใบโหระพา เมนูที่เรียกว่าคลายร้อนมาฝากท่านผู้ชมกันครับคือเมนูพลอยกรอบครับผมก็จะใช้สีสีฟ้าต่อไปก็จะเป็นสีทับทิมครับอ่าสีเขียวเราใกล้แล้วครับอยากจะให้แป้งมันของเราใสนะครับมรกตไปแล้วครับแล้วก็ไพลินแบ่งเนื้อมะพร้าวใส่ลงไปด้วยน้ำแข็งของเรามาแล้วสวยงามเลยครับ สัปดาห์นี้พบกับรายการยอดเชฟไทยวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สิบนาฬิกาทาง เฟซบุ๊ค Live และ ยูทูบ นะครับ